สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินนะจ้ามื้อนี้หามาเฮ็ดตำถั่วกินมื้อสวยพี่น้องเฮาได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าสองบ้านฉันสวรรค์บนดินตำถั่วแซ่บๆพริกสิบเม็ดยี่สิบเม็ดไปเลยเนาะ มามาตำกัน คิง บะฮิก นี่ โอ้ย บะฮิกก่อน ฮ้อน การฮ้อน ตำถั่วกินข้าวสวยพี่น้อง แซ่บแน่ นี่ ใส่อีก พริกเม็ดใหญ่ๆ กระเทียมก่อน ตำอย่างรวดเร็ว ชูรสใส่ไปอืมอืม น้ำตาลหน่อย อืม มะนาว กีบใหญ่ๆไปเลย นี่ปลาร้า ปลาร้า อุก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  หนึ่งซ้อน สองซ้อน สามซ้อน สี่ซ้อนไปเลยนัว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  ชิมเบิ่งบ่ยัง อืมแซ่บ อืม แบบ นี่จ้า ตำถั่วยั่วๆมาจ้ากินข้าวสวยนำกัน นี่ ตำถั่ว กับเขียดแห้งทอด อันนี้ยำบะฮวามีอาหารบะฮวา อันนี้ เอเห็ดบดจ้ามากินกัน สวย ข้าวใหม่ แซ่บๆ คำใหญ่ๆไปเลย หิว เอา เอาให้บด อืม ฮะแซ่บ อืม กระทอด เบิ่งแหนมบ่ว่ากันแซ่บบ่ อืม อืม แซ่บมาก อืม มักสุดจำบ่ว่า อืมคือการแซ่บ อ่าคือบดใจไก่เนาะฮะสี่ แซ่บ อืมเผ็ด อืมคำยังไงอะ ปลาคอ หอยจะมาจับปลาคอก็ อืม มักสุดเมนูเนี่ย ตั้งให้บ่หึ่งตั้ง อืม อืม หอม เผ็ด ข้าวใหม่เหรอจ๊ะ เขาโดดไปซื้อมาหรอกข้าวใหม่ แต่ยำบ่ว่า อืม อืม แซ่บๆนำกันเด้อเฮีย มันชอบไปฝากเขาเหมือนน้อง เขาเจ้าไอ้ซ้ำหนุ่ม เบอร์เซิร์ฟ เอาไก่ อืม อืมของบ่ายก็ได้ อืม อืม ถ้ามันสมมติว่าเขาเบิร์ติด อืม อืม จับมาก ถ้าชอบ ตำเองกินเองจับ เขาก็ไม่เขาอ่อนอ่อน ครับ อืม แปลงน้อย ปิดให้มันเป็นกระจก อิ่ม เอาละเนาะจ้าถ้ามากินข้าวแซ่บมื้อนี้ก็ขอสำนึกเนาะพี่น้อง ตำถั่ว ยำมะถั่วเนาะเห็ดบด แซ่บ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อนะ แซ่บแซ่บแซ่บเผ็ด กินน้ำแล้วอิ่มแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า อืม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยจ้า บ๊ายบาย